Lance แปดสี่ห้า truck camper สายพันธุ์อเมริกัน ที่ซ่อนตัวในไทยนานกว่าทศวรรษ จะแบ่งเป็น สาม อี พี อี พี ที่ หนึ่ง ตัวรถที่จะมาวาง truck camper จะเลือกซื้อยังไงให้คุ้มกับการใช้งานให้ครบทุกด้าน และควรจะทำอะไรกับตัวรถบ้างก่อนที่จะมาวางตัว truck camper ทั้งบ้านมีรถคันเดียว ใช้สำหรับท่องเที่ยวได้และใช้สำหรับในชีวิตประจำวันได้จริงหรือไม่ อี พี ที่ สอง เรื่องราวของเจ้า Lance แปดสี่ห้า truck camper สายพันธุ์อเมริกัน ภายนอกและภายในมีอะไรให้ใช้บ้าง อี พี ที่ สาม ประกอบรถ truck camper กับตัวรถเอาไปใช้งาน การใช้งานจริง ขับได้นิ่ง ใช้ความเร็วได้ ขึ้นเขาสบายสบาย การถอดเข้าถอดออกนำตัวรถไปใช้งานทำได้ยากง่ายแค่ไหนไปดูกัน สวัสดีครับ เพื่อนๆแคมปิ้งครับ ผม Rmeng Thaitruck นะครับ truck camper ก็คือรถบ้านที่ใช้รถบ้านที่ใช้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ก็จะสามแต่ต้องสามารถถอดเข้าถอดออกจากตัวรถได้นะ มีทั้งแบบสไลด์ได้และสไลด์ไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คลิปเนี้ยผมจะพูดถึงตัวรถก่อน ตัวรถว่าทำไมผมถึงเลือกตัวรถรุ่นเนี้ยมาใช้กับ truck camper ของผม truck camper ของผมอะตัวตู้ truck ผมหนักประมาณแปดร้อยกิโลนะครับเอ่อถ้ารวมน้ำรวมอุปกรณ์ รวมเสื้อผ้ารวมผ้านวม รวมผ้านวมอะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณตันนึงแหละเวลาเราขึ้นไปเที่ยวเนาะเราจะขึ้นสถานที่ท่องเที่ยวของเราเนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบภูเขาเนาะภูเขาชันซะด้วยเถอะ อย่างอำเภอปายเงี้ยผมก็ไปปีละครั้ง ใช้รถบ้านมาสิบสองปีเนี่ยไปปายเก้าปีติดนะครับอำเภอปายนะ ปีใหม่ผมจะหยุดแค่สิบวัน สงกรานต์หยุดสิบวันก็ใช้เวลาช่วงนั้นนะครับ สงกรานต์ก็ไปภูเก็ตอย่างเงี้ยไปใต้นะครับ พอเวลาปีใหม่ก็จะไปเหนือนะครับ ไปเหนือ ปายแม่ฮ่องสอนแม่เสลียงอะไรพวกเนี้ย ขึ้นอ่างขาง เพราะฉะนั้นรถก็ต้องโอเคหน่อยครับ พูดถึงคันเก่าหน่อยคันก่อน แอล ที ยี่สิบแปด นะครับ ก็แต่งเป็นรถบ้านก็ที่ได้ไปถ่ายหนังถ่ายมิวสิกวิดีโอได้เงินคืนมาจากตรงนั้นก็โอเคเนาะทำไปล้านหนึ่งอะ <laughs> สมัยนั้น สิบสอง ปีแล้วนี่คือคลั่งไคล้มากครับรถบ้าน ต่อมาก็ เอ่อซื้อแบบ ลากอะแบบทั้ง อาร์ วี ของโซนอ่า อเมริกาเนาะ อาร์ วี เอามาลาก โซนซื้อของญี่ปุ่นมา ซื้อของ ยู เค มา ยุโรปมา จุดประสงค์หลักๆก็คือก็เอามาก็คือจะ มาดู ระบบรื้อดูระบบไฟระบบน้ำว่าเขาต่อยังไง ส่วนตัวแล้วผมชอบของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นนี่ต่อง่ายมาก ผมก็เอามาทำแบบมาถอด ดูเพื่อประดับความรู้ผมนะครับ เพื่อที่จะผมจะทำรถคันต่อๆมาต่อมาทำให้ใช้เองนะ อ่ามาพูดถึงคันนี้ดีกว่าทำไมต้องเป็นคันนี้ เวลาที่ผมไปไปเหนือเนี่ย เวลาขึ้นเขาเนี่ยใช้รถคันก่อนๆอ่ะ มันเหนื่อยครับ มันเหนื่อยคือขับได้ร้อยสิบร้อยยี่สิบเงี้ยความเร็ว เวลาขึ้นเขาก็โอ้โหเหนื่อยเอาเรื่อง แต่ถ้าเป็นตัวเนี้ย เหลือๆเลย คันนี้เป็น Revo นะครับ Revo Rocco เกียร์ออโต้ โฟร์วินนะครับ เครื่อง สองพันแปด สองจุดแปด ครับ คันนี้เหมาะสมยังไงนะครับ อ่า มาดู เวลาจะเสียบ ถอยตู้ truck อ่า ถอยรถขึ้นมาใส่ตู้ truck นะครับ ตู้ truck ก็จะ เราก็จะกดรีโมทเนาะ กดรีโมทให้ให้ เสาไฟฟ้าเนี่ย ดันตู้ truck ให้ลอยขึ้น แล้วเราก็ถอยหลังเข้ามาเสียบ นะครับ เดี๋ยวคลิปหลังๆผมจะทำวิธีการเข้าออกให้ดูง่าย อันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้ผมถอดกระบะออกเลย ไอตัว liner ผมไปซื้อผ้ายางมาเนี่ย ยางยาง หนามาก เอาไว้ทำอะไร เวลาวางตู้ truck อ่ะ เราต้องการให้มันให้มันฝืดเนาะ ไม่ให้แบบเวลาขึ้นเขาชันๆอ่ะ ตัวเนี้ย จะช่วยได้นะครับ ช่วยในการ เอ่อไม่ให้ลื่นนะก็ตู้ truck ไม่ลื่นนะครับ ก็ไม่มีอะไร นะครับ นี่ก็ถอยเสียบเข้ามานะครับ ข้างหลังก็ ผมก็ใส่ ชุดลากเรือไปด้วย ชุดลากเรือ ตัวนี้นะครับ ผมถอดออก เพราะผมก็มีรถเอ่อเป็นเป็น อาร์ วี ไว้ลากอีก อาร์ วี ไว้ลากอีก รถบ้าน แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอก พอเราใช้ truck camper เราก็จะติด ติด truck camper แล้ว เพราะมันสะดวกกว่านะครับ อันนี้ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ผมไปเอา ราวหลังคาน่ะ ของ Fortuner หรือของ Pajero Sport สักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว เอามายึดตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเคยเอาซื้อ ไอ้เจ้าอะไรอะ เต็นท์หลังคาน่ะเอามาวาง เต็นท์หลังคามาวาง เดี๋ยวจะใส่แปะรูปให้ดูนะครับ แต่ซื้อมาแล้วไม่เคยนอนเลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ซื้อมาใหม่เอี่ยมเลยไม่เคยนอนเลยแค่วางแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาไม่เคยนอนเลย เพราะว่าผมอะเวลาผมไปเที่ยวเนี่ย ผมอาจจะมีแบบ ดื่มน้ำเยอะนะน้ำน้ำอ้อยเนาะ <laughs> แล้วผมก็จะเข้าห้องน้ำอะทั้งคืนอะ ผมไม่สะดวกที่จะปีนขึ้นปีนลงเข้าห้องน้ำตลอดอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบก็เลยจะติดอยู่กับรถบ้านอะยึดยึดยึดติดกับรถบ้านเพราะเราต้องเข้าห้องน้ำตลอดอย่างเงี้ยนะครับ ครับ มาตรงนี้ ตัวนี้คืออะไร เจ้าตัวนี้คือ ผมเอาไว้ยึดผมสร้างขึ้นมานะครับเป็นตัวเป็นเหล็กอะ เหล็กมางอแล้วก็จะมีหูไว้ยึด ยึดกับเจ้าตัวตู้ทักอะนะครับตู้ทัก ตัวนี้ยึดกับ ให้จุดศูนย์ถ่วงมันต่ำครับ พอเราถอยตู้ทักเข้ามาปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ มีตัวเร่งสลิงนะครับคล้องกันไปตรงนี้นะครับคล้องกับ ตัวตู้ทักนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูวันหลังไอ้ตัวเนี้ยผมยึดติดกับ แชสซีเลยนะจุดประสงค์ที่ผมบอกนี่คือว่าให้ทำให้มันยึดให้มันจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำครับ เวลาพี่จะทำนะให้มันต่ำๆรถเวลารถเราขึ้นเขาอ่ะมันมีผลมากนะครับถ้าพี่ทำแล้วไว้จอดอยู่กับบ้านอ่ะจอดโชว์อยู่กับบ้านไม่เป็นไรหรอกครับแต่ถ้าทำแล้วเที่ยวจริงๆจังอ่ะโอ้โห พี่จำคำผมไว้เลยนะเวลาพี่เลือกรถอ่ะ หนึ่งระยะฐานล้อของตัวรถนะครับระยะฐานล้อ พี่ต้องเอาที่แบบยาวๆเลยให้ให้จุดน้ำหนัก การ น้ำหนักของตัว truck camper ที่มันกดมานะครับให้มันอยู่ระหว่างนี้ ระหว่างล้อ เนี่ยให้อยู่ในอ่าไม่เกินไหมอ่ะหนึ่งนะกดไปถึงนี่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่เลือกให้ตรงนี้ครับ ช่วงนี้ให้มันยาวๆกว้างๆเอาไว้ คือผมเลือกแล้วเอางี้ดีกว่า <laughs> ผมพิสูจน์มาเยอะแล้วพวกนี้นะครับ ว่าตรงนี้โอเคเลย คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะที่บอกไปแล้ว ขับเคลื่อนสี่ล้อก็ปุ่ม Eco Mode Power Mode เร่งเร็วเวลาเราไปไกลๆก็มี ผมมีแบบ ความขี้เหนียวน้ำมันอ่ะผมก็เลย Eco Mode ไว้ <laughs> ตลอดเวลาก็จะไปช่วยฉุดเวลาลงเขาเนาะ อันนี้ก็ การล้อสะบัดเนาะเวลาฝนตก Diff Lock นะครับอันนี้ปุ่มเข้า ขับสี่นะครับ แอร์เป็นออโต้ครับมีอะไรกันอ๋ออันนี้โอเคเลย Cruise Control นะครับ เวลาขับไกลๆอะพี่เลยก็มี Cruise Control เนี่ยช่วยผมก็จะพักขาไม่ต้องไปเหยียบ คันเร่งตลอดเวลา ครับ สำหรับตัวรถก็บอกแค่นี้แหละเพราะว่าไปดูได้ตาม YouTube ทั่วไปนะครับวางตู้ทักอ่ะพี่นะ เราวางตู้ทักเข้าไป และเรา เรายึดแค่ตัวเร่งสลิงเนาะข้างๆเห็นไหมตัวเร่งสลิงที่ผมทำที่ยึดให้ดูสี่จุดนะเขียวเราไม่ได้เป็นแบบการยึดติดถาวรไงยึดติดถาวรเช่นอย่างตู้แห้งตู้ส่งน้ำรถส่งน้ำแข็งอะไรเงี้ยรถขนส่งอะไรเงี้ยส่ง รับส่งของทั่วไปพวกนั้นจะเป็นตู้ที่แบบตีสัอลูมิเนียมติดขึ้นมาเนาะสเตนเลสติดขึ้นมาแล้วก็จะยึดถาวรอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นต้องไปแจ้งนะครับ แจ้งว่าเป็นมีตู้เพิ่มอะไรเงี้ย แต่เราเป็นไม่ยึดติดถาวรเนาะเราถอดเข้าถอดออกได้ นะครับ ถอดให้ดูก็ได้เพราะ <laughs> ถ้าจะจับผมอะนะก็เลยแบบไปเถียงกันอย่างเงี้ยก็คือแบบ ได้ความรู้ตรงนั้นมาเยอะ แล้วก็คิดกันต่อเองว่าจะทำยังไงนะครับ จะยึดติดถาวรหรือทำ truck camper ให้ผม โอเค คลิปเกี่ยวกับตัวรถก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยว จะทำคลิป truck camper ออกมาให้ดู กันนะครับ วิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับ มีรีโมทเนาะ รีโมทเนี่ยเรากดเสากดให้เสามันลอยให้มันดันให้ตัวตู้ truck เนี่ยลอยขึ้นไปเลย ลอยขึ้นไปแล้วเราก็ ถอยรถเข้ามานะครับกะให้ตรงเนาะ มันจะมีช่องอยู่นะ ค่อยๆถอยเข้ามา มันจะมีพื้นที่เหลือด้านข้างครับ เมื่อก่อนก็จะใช้เสาแบบมือหมุนนะโอ้โหแต่ตอนหลังนี่ เหนื่อยครับเหนื่อยเพราะเวลาไปถึงปุ๊บก็อยากจะถอดเอารถไปใช้เนาะ ก็เลยต้องไปสั่งเสาแบบนี้มาเสาไฟฟ้า ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ครับแต่ก็คุ้มเพราะว่าเราใช้งาน ไม่ต้องไป เหนื่อยกับการหมุนเสาแต่ละที่ วันนี้ถอยเลยนะครับเริ่มถอยแล้ว ไม่ยากครับ ผู้หญิงก็ถอยได้ ก็แค่เล็งๆอยู่นะครับ ประกอบเสร็จ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเสาลงก่อน อืม ตัวรถก็จะค่อยๆลงอ๋อตัวตู้ก็จะค่อยๆลง ครับอันนี้เอาขึ้นลงทีละสี่เสาเลย ที่ผมบอกว่าที่ผมถอดกระบะออกเพราะกระบะมันลื่นเนาะ ตัว liner แล้วเราใส่ยางไปแทนเห็นไหม อย่างเงี้ยปุ๊บน้ำหนักของตู้มันจะกดไปที่ยาง เวลาเราขึ้นเนินนะครับมันจะช่วยได้เยอะเลย ผมจะค่อยๆเอาเสาขึ้นให้หมดนะครับ ตอนนี้ก็ต้องระวังหน่อยเพราะว่า บางจุดอะ เสาบางจุดอะอย่างเสาข้างหลังเนี่ยมันจะถึงก่อนไง ข้างหน้ายังขึ้นไม่สุดแต่ข้างหลังจะสุดก่อน มันอยู่ที่ตำแหน่งการยึดไงอยู่ที่ตำแหน่งยึดกันยึด เสา ต้องระวังครับไม่งั้นมันจะดันนะดันพังหมดแหละ เคยแล้วครับ โอเค โอเคประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเอาขึ้นอีกก็ได้ ข้างๆข้างหน้า แต่มันก็ไม่ได้เป็นอะไรคิดมันไม่ได้เดือดร้อนอะไรก็ไว้อย่างเงี้ยนะครับ ผมว่าผมพอแค่นี้แหละ นะครับ truck camper เนี่ยที่เอาเข้ามาจากอเมริกานะ โอ้เมื่อก่อนนู้นเมื่อสิบกว่าปีก่อนมันเข้ามาสองตู้นะผมจำได้ว่าสองตู้ ทีนี้อีกตู้หนึ่งอ่ะ น้อง เห็นพรรคพวกบอกว่าไปเจอมันพังแล้วตอนนี้ณตอนนี้ที่เอาเป็นถ้านำเข้ามาก็จะเห็นตัวนี้แหละที่ยังสภาพพอใช้ได้อยู่แต่ว่าคนยุคผมนะ ยุคผมที่เล่นรถบ้านมาสิบกว่าปีเนี่ย หลายๆคนอ่ะ วันหลังนะผมจะพาไปรู้จักทุกคนเลยผมสนิทกับทุกคนเลย นะครับยุคนั้นนะ ตอนเนี้ยทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่นะเริ่มเริ่มพังกันแล้วรถแต่ละคนของผมนี่ก็เพิ่งทำยกหลังคาใหม่เปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นหลังคาไม้นะมันผุแล้วเดี๋ยวต้องไปเก็บสีครับ ต้องไปทำสีครับ แต่ว่าตอนนี้ถึงช่วงท่องเที่ยวนะก็เลยประกอบรถไว้ก่อน อ้าวทูนหัว <laughs> สวยแล้วทูนหัว ตกท้องช้างแล้วมันพังแล้วเนาะ ก็ยังใช้ได้อยู่ ไปเปลี่ยนกันบ่อยได้ไงสตุ้งสตังหายาก เดี๋ยวเอาไว้ผมจะทำรายละเอียดคลิปพวกภายนอกภายในมีอะไรให้น่าใช้มั่งตรงนี้นะ แต่ผมบอกเลยว่าไอ้รูปแบบการเที่ยวแบบเนี้ยผมชอบอย่างนี้แหละ เอารถกระบะมาสวม สวมเสร็จแล้วก็ยึดตัวเร่งสลิงเนี่ยตัวเร่งสลิงนะ เดี๋ยวผมจะยึดนะครับแล้วก็ ประกอบกระจก นะครับของที่ผมใช้เป็นของไม่แพงทั้งนั้นเลยนะกระจกก็ซื้อมาไม่แพง นะครับ อพอสวมเสร็จแล้วก็เที่ยวได้เลยครับผมจะขึ้นเขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงจะแซงรถยังไงก็โอเคหน่อย สำหรับคนขับรถเร็วอย่างผมนะ เวลาเที่ยวมีน้อยครับ แม่ผมชอบเสาจัง ฝากพี่เขาซื้อครับ ของจีนนะเข้ามา สี่ต้นเนี่ย ก็ฟีโน่คันหนึ่งอะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะประกอบต่อนะจะใส่ ยึดปลั๊กไฟนะครับมีปลั๊กไฟ แล้วก็ใส่ตัวเร่งสลิง อ่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาถ่ายต่อครับผม ผมใส่ตัวเร่งสลิงเสร็จแล้วนะครับ เร่งสลิง ทีนี้ว่าบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มันไม่มีอุปกรณ์ในพวกเนี้ยนะ มันไม่มีขายถ้าของเมืองนอกผมเห็นของอเมริกาเนาะ ดูตาม YouTube อย่างเงี้ยผมไม่เคยไปหรอกครับดูรถบ้านพวกนี้ผมก็ดูตาม YouTube ของเมืองนอกเอา เนี่ยถ้าเป็นตัวเร่งสลิงของอเมริกานะสวยมากเลยอ่ะ เป็นชิ้นเดียวกันหมดตัวเล็กๆดำๆเออใครอยู่อเมริกาฝากซื้อหน่อยครับส่งมาหน่อย <laughs> พูดยังก็เออฝากซื้อของสำเพ็งเนาะ นี่ กระจกไอ้ตัวนี้ ง้างเลย ตัว นะครับตอนนี้ยางมันขาดเดี๋ยวผมต้องไปซื้อยางมาเปลี่ยนก่อน ก็จะสวมอย่างนี้ นะครับ ต่อออกมา โอเคเลยนะ ดูได้ไกลเลยนะ ใช้ใช้ยางรัดเฉยๆ โอเคเดี๋ยวจะประกอบให้เสร็จครับเพราะว่าเดี๋ยวอีกสองวันวันหยุดแล้ว หยุดแล้วผมก็คงจะไปสัก อืมทริปนี้ก็คงจะแค่สี่วันอะไป ไปเล่นน้ำทะเลใกล้ๆนี้แหละครับ โอเคครับผม